Performance
แต่3.0ที่ขับสนุก
โอ้รู้เรื่อง
โอ้ลูกค้าคุย แต่พอเวลาใช้ไปสักพัก
สวัสดีค่ะ
ขายทีเดียว
คือถ้ามันเป็นรถที่ต้องใช้ทุกวันมันต้องรวยจริงๆ
สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ
ใช่ถ้าจับบ่อย
เดี๋ยวเพิ่งขอแชร์แป๊บนึงนะ
คือถ้าแบบเหลือๆแบบรวยๆแบบ ไอ้บิวอ่ะไอ้คุณบิว
อ๋อ
แต่มันเอาไปติดแก๊สนี่ แต่มันแบบเหมือนมันชอบอะไรมันก็ซื้อเลยนะคุณบิวอ่ะ ถึงล่าสุดมันไปซื้อรถไฟฟ้า
ตอนนี้มาเย็นหน่อยนะคะ ก็ทำภารกิจหลากหลายเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิป
แอร์พอร์ตลิงก์เหรอ คุณดิวไปซื้อแอร์พอร์ตลิงก์เหรอ
นะคะวันนี้มีรถแต่งเยอะเลยนะคะ ในโรงแต่งเป็นเอเวอเรสต์ซะ
รถไฟฟ้า
90% นะ เดี๋ยวเพิ่งจะพาดูนะคะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดเนาะ
ซื้อ ที่ว่ามันซื้อจองวันนี้จะเอารถพรุ่งนี้ แล้วเขาหามาให้ได้สุดยอด
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
คนรวยอย่างเงี้ยอยากได้
เขา ก็แบบ
ตอนนี้เพิ่งอยู่ด้านหลังนะคะของโชว์รูมนะคะ จอดรถไว้ข้างหลัง <laughs> แล้วก็ ประตูมันปิดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะไหนๆก็ปิดแล้ว เดี๋ยวค่อยปีนออกไปเนี่ยรั้วสูงขนาดเนี้ย เดี๋ยวค่อยปีนออกไปก็ได้ นะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดก่อนนะคะ ยังมีเวลาอยู่ วันนี้นะคะจะพามาดูเอเวอเรสต์ล้วนๆเลยดีกว่านะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในโรงแต่งอ่ะ ในส่วนของแพลติน่ามาเยอะมาก เดี๋ยวพาดูนะคะ เพิ่งกลับกล้องแป๊บนึงนะ นี่ มาดูที่คันแรกก่อนเลย สำหรับคันนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมีการตกแต่งที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนคันอื่นๆเลยเนาะ เพราะว่ามีการใส่กระจังด้านหน้านะคะ เป็นซี่ๆแบบนี้เป็นของวิกเตอร์เนาะ แล้วก็เป็นม้ามัสแตงตรงด้านหน้าด้วยค่ะ เป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ ในส่วนของ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะ นี่นะคะ เซ็นเซอร์นะ มีมา พร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ คันนี้นะคะเพิ่มจาก ราคา ค่อนข้างจะไม่ซ้ำใครเนาะ เป็นลายแบบว่าสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เวลาที่รถวิ่งก็จะให้ความสวยงาม รัดด้วยยางโตโยโอเพนคันที่เป็นยาง AT ด้วยค่ะ สเปคยาง 275 55 R20 ค่ะ ถ้าเป็นยาง 275 275 คืออะไรนะคะ คือหน้ากว้างของตัวยางที่สัมผัสกับถนนนั่นเองนะคะ นี่ถ้าหลายคนไม่รู้นะว่าอุ้ย275 คืออะไร 275 คือนี่นะ หน้ากว้างของผิวยางนี่นะที่สัมผัสถนนนะคะ ก็จะกว้างนะ ถ้าเป็นรถเดิมๆที่ไม่ได้แต่งอะไรเนาะล้อมันก็จะยื่นออกมาหน่อย นะคะนี่ 275 55 คือความสูงของแก้มนะคะ แล้วก็ R20 นะคะ ก็คือขนาดวงล้อนั่นเองค่ะ Everest Sport คันนี้นะ ก็ เหลือแค่รอติดฟิล์มนะคะ รอติดฟิล์มก็จะเสร็จแล้ว
แล้วก็เลยง่ายต่อการคุยกัน แล้วก็บางทีค่ะคุยกันเรื่องอุปกรณ์ของแต่ง
แล้วนิ่นไปแล้วเหรอ
ไปแล้วค่ะ
คุยกันรู้เรื่องด้วยนะคะ คุยกันแบบว่าทำให้เห็น
เก็บของออกไปด้วยเด้อ
อะไรอ่ะ อ๋อ ของแถมใช่ไหม
การทำงาน
เดี๋ยวเก็บให้
ไม่เก็บเดี๋ยวพี่เก็บใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บให้เลย
ชวนมาชมเนี่ยเราก็
นี่ ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของวิกเตอร์และเป็นท่อคู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นท่อนะคะ ปลายคู่เป็นปลายคาร์บอนนะคะของ HKS แบบนี้ด้วยนะคะ ก็เพิ่มแรงม้าให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ให้เสียงที่ทุ้มนุ่มด้วยค่ะ
ด้านหลังวันนี้ก็
มาดูคันต่อมาค่ะ คันนี้โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งรีวิวคันนี้ไปเองนะ อัปเดตรถนะคะ พี่ต้องนะคะ ตอนเนี้ยแต่งเกือบเสร็จแล้วนะคะ
ยาวออกมาแบบนี้สวยเลย
แป๊บเดียวแต่งเสร็จเลยนะคะ ก็ ใส่เป็นชุดหน้าชุดหลังเรียบร้อย คิ้วล้อ ล้อยางเบรกเรียบร้อยนะคะ อีกคันนึงคันนี้ก็เป็นรถของพี่ฝนนะคะไอ้นี่ที่ทำ FC จาก รามอินทรานั่นเอง นี่ไปเปลี่ยนล้อยางมานะคะ เพิ่งไปเดินไปเก็บของแป๊บหนึ่งนะ พี่บาง พี่บาง
สิริบอกผ่านไม่เอา
แป๊บหนึ่งนะคะ เก็บของมา รีวิววันนี้นะคะ มีแพลตินัมหลายคันมาก แพลตินัมเรียกได้ว่าเป็นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวท็อปที่สุดนะ ที่มีราคาสูงถึง 2,279,000 นะคะ นี่
ทุกคันเลย
แต่ขายดีมาก
ไฟสว่างไสวเพราะว่าช่างก็ไม่รีบกลับบ้าน
แบบนี้นะคะ คันนี้ทั้งหมดนะเนี่ยเห็นไหมดูในโรงทั้งหมดวันนี้นะคะ มีรวมๆประมาณ 14 ถึง 15 คันเลยค่ะ มาเริ่มที่คันแรกกันดีกว่า คันนี้ค่ะ เป็นตัว Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ก็ยังไม่ทำการตกแต่งอะไรมากมายนะ แต่เปลี่ยนล้อยางเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะ คันที่ 2 ค่ะ เป็น Everest Sport เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็กำลังรื้อกระจังด้านหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ เพราะว่าชุดแต่งด้านหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วเป็นของวิกเตอร์เนาะ แล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ล้อยางนะคะ ก็เป็น A Vampire นะคะ เป็นก้าน Y ดำเงา รัดด้วยยางโตโย Open Country สเปคยาง 27555 R20 เรียบร้อย อันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว เกือบเสร็จแล้วนะคะ มาดูคันนี้บ้างค่ะ พี่ใหญ่ของเราเนาะ V6 Platinum แบบนี้นะคะ คันนี้ค่ะทำการใส่ชุดแต่งนะคะของวิกเตอร์นะ ใส่แล้วเรียบร้อย รอติดกระจังหน้านะคะ แล้วก็กำลังรอรถสไลด์นะคะ เพื่อไปทำการดัดแปลงช่วงล่าง เปลี่ยนช่วงล่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการโหลดนะคะ เห็นไหม เยอะมากนะ รถแต่งเยอะมากนะ ขอย้ำ คันนี้เป็นตัว DBL Sport นะคะ ช่างก็กำลังทำการเปลี่ยนล้อยางเลย เห็นไหม เราทำการเปลี่ยนกันสดๆตรงนี้เลย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำการแต่งนะคะ โรงแต่งแห่งนี้นะคะ จะทำการแต่งให้กับลูกค้าทั้งหมดค่ะ แต่ถ้ามีการเช่นเอาไปโหลดนะคะ หรือเปลี่ยนเบรกที่ต้องใช้การทดสอบรถนะคะ หรือว่าใช้ เทคนิคในการทำมากหน่อยนะคะ แล้วก็จะสไลด์ไปที่ร้านเนาะ ไปทำมาให้ค่ะ แล้วก็มีการ test มาให้เรียบร้อย อันนี้ก็ดึกๆก็จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อกันแบบนี้เลยเห็นไหม มาอีกคันหนึ่งค่ะ คันนี้ก็เป็นตัว Everest Wildtrak ค่ะ เป็นสีส้มแบบนี้เนาะ หลายๆคนไม่ค่อยเคยเห็นเนาะ Everest Wildtrak มีสีส้มไหมนะคะ นี่เลย คันนี้ก็ทำการโหลดด้วยนะคะ ก็ช่วงล่างดู firm มากๆเลย เพราะว่าโหลดมาได้เตี้ยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ล้อยางอย่างดีเลย เป็นตัวของเวกค่ะ ชุดแต่ง FORD นะคะ ด้านหน้าเป็น AKC นี่ทั้งแถบเลยตรงนี้นะคะ AKC ทั้งแถบเลยทำสีเดียวกับตัวรถด้วยค่ะ มาที่คันต่อมาค่ะ คันนี้เป็นตัว Everest ไม่ใช่ <laughs> DBL Sport นะคะ ราคา 994,000 นี่สวยๆเลยนะ มีความโดดเด่นตรงสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ มีการสาดโคลนนะ เป็นสีส้ม มีม้ามัสแตงกำลังวิ่งนะคะ ให้อารมณ์ดุเดือดมากๆเลยค่ะ ต่อมา คันนี้ก็เป็นแพลตินัมอีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีดำเนาะทำการใส่ FORD ด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นชุดแต่ง ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เป็นวิกเตอร์ นี่เลยนะ อันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะคะที่กำลังเตรียมรอที่จะใส่ในรถนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เยอะ เยอะมากจริงๆ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยทุกคันกำลังรอแต่งหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากมาดูรถของแท้ของจริงนะ ว่าเราใส่อะไรการแต่งยังไงแบบไหนนะ อันนี้เราจะเห็นกันแบบนี้ทุกวันนะคะ ทุก ขั้นตอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเนี่ยเห็นไหม ในส่วนของนี่ ถอดออกมาแบบนี้เลยนะ มาใส่กันตรงนี้ทั้งหมดนะคะ นี่ เยอะมาก นะคะ สวัสดีค่ะ เยอะเยอะ รถสมัยนี้เนาะเพิ่งว่าสีเทาสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยแบบ กำลังได้รับความนิยมเลยเนาะเพราะว่าเดินผ่านมานี่คือดำเยอะมาก นี่ ประมาณนี้นะคะ ใกล้มืดแล้วเนาะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาดูรถนะคะ อยากมาดูชุดแต่งก็คือมีหลากหลายรูปแบบเลย ก็สามารถทักมาหาพึ่งได้นะคะ ที่เบอร์ 081 363 2929 ค่ะ พึ่งประจำอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึง 3 ปีซ้อนกำลังจะขึ้นถึงปีที่ 4 แล้วนะคะ ก็ไว้วางใจได้นะคะสำหรับวันนี้พึ่งไปก่อนละกันเนาะขอไปดูรถลูกค้าก่อนแล้วก็ จะต้องปีนรั้วออกไปแล้วนะ <laughs> ประตูมันปิด โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ